สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มสงสัยทำไมเวลาเจอคนขับรถไม่ดีเราต้องขับไปเทียบและมองหน้าคนขับเชื่อว่าหลายคนคงต้องเคยเจอคนขับรถไม่ดีและสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่เลือกทำคือขับรถขึ้นไปเทียบรถคันดังกล่าวจากนั้นก็พยายามมองหน้าคนขับซึ่งไม่มีใครรู้ว่าทำไมถึงต้องทำเช่นนี้ด้วยด้วยข้อสงสัยข้างต้นทำให้หนุ่มคนหนึ่งได้ตั้งกระทู้ถามถึงเหตุผลของการกระทำนี้ว่าทำไมเราถึงต้องพยายามขับรถไปเทียบและมองหน้าคนขับทำไปทำไมและได้ประโยชน์อะไรโดยความเห็นที่ได้รับเลือกสูงสุดพูดถึงในมุมมองที่ว่าเราไม่ได้ขับไปเทียบเพื่อมองหน้าตาว่าเป็นอย่างไรแต่ต้องการให้คนขับรับรู้ว่าเราเห็นพฤติกรรมของเขาต่างหากจากนั้นเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ถูกต้องมีคนไม่พอใจอยู่อย่างไรก็ตามบางความคิดเห็นได้แนะนำว่าทางที่ดีอย่าเสี่ยงไปทำพฤติกรรมแบบนี้ดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นใครบางครั้งอาจจะเป็นคนหัวร้อนหรืออันธพาลจนนำไปสู่การมีเรื่องและทำร้ายร่างกายได้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ